สวัสดีนี่ป้าเอง วันนี้ป้าจะมา React The Eve ให้ดูกัน ตอนแรกมันมีแฟนแอคปล่อยออกมาว่าท่าของเพลงนี้เนี่ยมันมันแบบว่าสุดยอดแบบว่าเด็ดดวงมากกว่า Artificial Love ที่แบบว่าควงไม้เท้าอะไรกันนี้ ก็เออป้าคิดว่าป้าไม่ควรพลาดจริงๆค่ะ ป้าจะต้องมา React กันให้เด็กๆทุกคนดูนะคะ ไปค่ะ อันนี้ป้าจะดูในความคมชัด หนึ่งพันแปดสิบ พี เป็น The Eve Comeback Stage M Countdown ของวันที่ ยี่สิบ ไปดูกันเลย โอ้อุยแท่งไฟสุดยอด โอ้ยคิมค่ะ โอ้ยขยองน่ารัก ผมจงแดงนี่แบบ พี่คะ อุ้ยชอบชุดอ้าย เห็นไหมเมื่อกี้ อ้าย อุ้ยแต่งตาโคตรสวย โอ้ยคิมใคร โอ้ย น้องจะตาย โอ้ โอ้ย ฉันไม่ได้เตรียมใจจะมาเจออะไรแบบนี้ ทำไมเมื่อกี้อะ มินโซกะ ฉันไม่ได้เตรียมใจจะมาเจออะไรแบบนี้ อะไรจะไม่ทัน โอ้โอ้พี่คะจับหน่อยอ้า มันจะเข้าท่อนฮุกอีกแล้ว จะต้องตายแน่ๆเลยอ่ะ โอ้ยน้องโพนี่น้องโพนี่ น้องโพนี่ อีจุน โอ้ยคิมคอยโอ้ย แม่ค่ะไม่อยากดูแล้วจะตายจะไม่ทัน โอ้ยน้องน่ารัก โอ้ยโอ้ยเซฮุนโอ้ น้องน้อง โอ้ยไม่เข้าท่อนฮุกไม่เอากลัว โอ้ยดูชุดคิมใครดีโหแบบ โอ้ยจังแด โอ้ย ท่าเมื่อกี้อะท่าเมื่อกี้อะ จบแล้วจบแล้วจบแล้วไม่ตายแล้ว แกจะไม่ไหวอ่ะฉันจะตายอ่ะไม่เอาอ่ะอย่าให้แม่ฉันมาดูคลิปนี้นะ คือแบบคือแบบอะไรอ่ะ คือแบบอ้าว หายใจไม่ทันอ่ะรู้สึกมันจะตายเลยอ่ะ ขอดูซ้ำอีกรอบได้ไหมหลังจากที่ป้าไปสงบสติอารมณ์มานะคะ ป้าขอสรุป กับการ comeback โชว์นี้ว่าสิบแปดบวก ป้าใจสั่นป้าใจบิดีป้าใจบางป้าป้าไม่ชอบท่อนฮุกเลยอ่ะป้าป้าแพ้ป้าแพ้ท่านั้นนะแล้วป้าก็แพ้ท่าที่แบบว่าลงไปติดพื้นแล้วป้าแบบ อ้า